วันนี้ได้กลับมาเยี่ยมพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดนะคะ ทุกคนนั่งอยู่ก็ร้อนค่ะ ร้อนมากๆแล้วก็ปวดหัวนะคะ ก็อยากหากินอะไรที่มันเผ็ดๆเปรี้ยวๆนะคะ ก็เลยมองดูต้นมะม่วงที่หน้าบ้านนะคะ ลูกดกดีค่ะ ก็เลยคิดว่าเออถ้างั้นก็ยำมะม่วงแล้วกันนะคะ ก็ไปเดินดูมะม่วงนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ มะม่วงก็ดกมากๆเลยนะคะ ต้นหน้าบ้านค่ะ เราก็จะเอาไปยำนะคะ เราก็มาเลือกลูกที่มันแก่จัดนะคะ ทุกคนเอาไปสักสองลูกก็พอค่ะ นี่ค่ะ สดๆจากต้นเลยนะคะ ทุกคน เราก็เลือกเอาสักสองลูกนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ต้องกินอะไรที่แซ่บๆนะ เราก็เคยได้ยินเขาบอกนะคะ ว่าถ้าปวดหัวหรือว่าแบบเวียนหน้านะคะ ทุกคนก็ให้กินอะไรที่เปรี้ยวๆเผ็ดๆนะคะ มันก็จะทำให้เราโล่งหัวนะคะ โล่งสมองนะคะ ก็จะทำให้เราปลอดโปร่งนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูว่ามะม่วงดกแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะของเขาก็จะเป็นแบบเป็นกลุ่มเลยนะคะ เป็นพวงเลยค่ะ ก็พวงนึงก็จะมีประมาณ สี่ห้า ลูกนะคะ ทุกคนก็มีอยู่เต็มต้นเลยนะคะเราก็ได้มาแล้วนะคะ ทุกคนสองลูกค่ะ เราก็มาจัดการขูดนะคะ ปกติถ้ายำมะม่วงเขาก็จะสับเอานะคะ ในความรวดเร็วนะคะ ของเราก็เราก็จะขูดเอาค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะขูดไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนขูดจนให้มันครบสองลูกนะคะ เราว่าสองลูกนี่น่าจะได้ประมาณจานใหญ่ๆจานหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะขูดไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ลูกหนึ่งก็ได้เยอะนะคะ แต่ว่าเราจะเอาทั้งสองลูกเลยค่ะ เพราะว่ากินกันหลายคนนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ก็หาของเปรี้ยวๆเผ็ดๆกินนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งลูกนะคะ ลูกที่สองเรากำลังจัดการขูดนะคะ ทุกคน ลูกหนึ่งก็ได้เยอะนะคะ ขูดไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ ก็ได้เต็มชามเลยนะคะ ขูดมะม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมภาชนะมาไว้ยำนะคะ นี่ค่ะ สองลูกได้ประมาณหนึ่งจานนะคะ เราก็ใส่พริกลงไปนะคะ ทุกคน ใส่พริกลงไปแล้วก็ใส่ผงนัวนะคะ หรือว่าผงชูรสตามลงไปนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ทุกคน หลังจากที่เราใส่น้ำตาลเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้าไปสักนิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลาร้าเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาใส่น้ำปลานะคะ ทุกคน หลังจากที่เราใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะมาคลุกเคล้าเครื่องให้มันเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เทมะม่วงที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ เราก็เทมะม่วงลงไปนะคะ ที่เราขูดไว้สองลูกนะคะ ทุกคน เราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันกับเครื่องยำที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็น่าทานดีนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันกับเครื่องนะคะ และเราก็ยำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือยำมะม่วงนะคะ ทุกคน วันนี้เราทำยำมะม่วงแล้วก็ส้มตำนะคะ อันนี้คือยำมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตำส้มตำอีกนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังตำพริกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำส้มตำกันค่ะ หลังจากที่เราตำพริกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็มาใส่น้ำตาลแล้วก็ผงชูรสนะคะ หรือว่าผงนัวนะคะ แล้วเราก็มาใส่น้ำปลาร้ากันค่ะ ใส่น้ำปลาน้ำมะนาวนะคะ ปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาตำส้มตำกันเลยค่ะ หลังจากใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็เทเส้นใส่แล้วก็ ตำเลยนะคะ ทุกคนคลุกเคล้าให้เข้ากันกับเครื่องนะคะ แล้วเราก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนส้มตำของเรานะคะตำปูปลาร้าเราวันนี้ค่ะ ทุกคนนี่หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะน่าทานมากๆเลยนะคะ วันนี้เราทำยำมะม่วงกับตำส้มตำนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ